ทาสหมาทาสแมวทั้งหลายนะคะ กฎหมายใหม่ที่จะเริ่มใช้ในกรุงเทพมหานครเริ่ม สิบ มกราคมปีหน้าค่ะ เลี้ยงอะไรดูพื้นที่บ้านด้วยนะคะ หมาหมาแมวที่จะเลี้ยงเนี่ย ถ้าคุณอยู่คอนโด ยี่สิบถึงแปดสิบ ตารางเมตรเลี้ยงได้หนึ่งตัว คอนโด แปดสิบ ตารางเมตรขึ้นไปเลี้ยงได้ไม่เกิน สอง ตัว ถ้าเป็นบ้านนะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ ตารางวาเลี้ยงได้ สอง ตัวนะคะ ถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ ตารางวาคุณเลี้ยงได้ สาม ตัว ถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย ตารางวาเลี้ยงได้ สี่ ตัวนะคะ ถ้าเป็นบ้านมากกว่า หนึ่งร้อย ตารางวาเลี้ยงได้ไม่เกิน หก ตัว อันนี้เป็นกฎหมายใหม่ที่จะเริ่มใช้ สิบ มกราคม หกเก้า แล้วไม่ใช่เลี้ยงอย่างเดียวนะคะ คุณเป็นเจ้าของต้องรับผิดชอบพาเขาไปจดทะเบียนด้วยนะคะ ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหลังจากสัตว์เกิด หรือภายใน สามสิบ วันหลังจากรับเขามาเลี้ยงในกรุงเทพมหานคร อันนี้นะคะเป็นกฎหมายกติกาใหม่ของการเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวในกรุงเทพมหานครนะคะ